มาต่อกันที่แบดมินตันทีมผสมของไทยก็คว้าเหรียญทองแดงในศึกชิงแชมป์เอเชียครับ ผลการแข่งขันแบดมินตันรายการ เอเชียมิกซ์ทีมแชมเปี้ยนชิพหรือทีมผสมชิงแชมป์เอเชียที่เมืองชิงเต่าสาธารณรัฐประชาชนจีนครับเป็นการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศระหว่างทีมไทยเจอกับอินโดนีเซียครับโดยคู่แรกประเภทคู่ผสมสุภัคจอมเกาะกับทรัพย์ศรีแต้รัตนชัยชนะเดยันเฟอร์ดินานยากับกอเลียเอมานูเอลวิจายา2-0 เกมครับ21-13 และ 22-20 ทีมไทยขึ้นนำก่อน 1-0 คู่แต่ว่าจากนั้นอินโดนีเซียกำชัย3แมตช์รวดเริ่มจากชัยเดี่ยวพนิชพลธีระรัศกุลแพ้กับอันวีฟาฮาน 0-2 เกม 13-21 18-21 นะครับประเภทหญิงเดี่ยวบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์แพ้กับพูตี้กุสุมาวาดีนี่ 0-2 เกม 10-21 และ 8-21 และชายคู่พิรัชชัยสุขพันธ์กับภัคพลธีระรัศกุลแพ้กับโมฮัมหมัด โชฮิบูฟิครีกับดาเนียลมาติน 0-2 เกม 13-21 และ 16-21 ครับทำให้สรุปผลการแข่งขันทีมไทยแพ้อินโดนีเซีย 1-3 คู่ทีมผสมแบดมินตันไทยก็ได้เหรียญทองแดงเป็นสมัยที่ 2 ต่อจากปี 2017 และก็ได้สิทธิ์ไปแข่งขันแบดมินตันทีมผสมชิงแชมป์โลกหรือสุธีรมานคัพในวันที่ 27 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคมนี้ที่เมืองเซี่ยเหมินสาธารณรัฐประชาชนจีนต่อไปครับ